สำหรับใครนะคะที่ปวดหลังร้าวลงขานะคะ เป็นเวลานานรักษามาหลายวิธีนะคะ ก็ยังไม่เห็นผลนะคะ วันนี้นะคะเราจะลองมาเช็คอาการนะคะ ของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทว่าเราเป็นอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะคะ ระดับที่หนึ่งนะคะ นั่นเราจะปวดบริเวณหลังนะคะ หรือขอบกางเกงในบนนะคะ เป็นๆหายๆนะคะทำยังไงก็ยังอาการไม่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเรายังปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ จะเข้าที่ระดับที่สองนะน่าจะทำให้เรานะคะล้าวลงมาที่น่องนะคะ ปวดตามน่องปวดตามสะโพกนะคะ ถ้าเรายังรักษาไม่ถูกจุดนะคะ จะเข้าที่ระดับที่สามจะมีอาการชาที่ปลายเท้าตื้อๆนะคะ ยิ่งเดินเราก็จะยิ่งปวดนะคะ อันนี้จะทรมานมากเลยนะคะ ถ้าเรายังรักษาไม่ถูกจุดและเรายังปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ จะเข้าที่ระดับที่สี่นั่นจะเป็นเรื่องของการกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงนะคะ บางคนเป็นมากนะ ถึงขั้นที่เดินไปหกล้มไม่รู้ตัวเลยนะคะ และระยะสุดท้ายนะคะ อันนี้คือระดับที่ห้านะคะ ถ้าเรายังปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เรากั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ การขับถ่ายก็จะลำบากขึ้นด้วยนะคะ ใครนะคะที่เป็นอยู่ระดับไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ให้คำปรึกษาอยู่นะคะ